สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องเหมียวออนทัวร์นะคะ ฮะวันนี้น้องเหมียวนะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มาชมร้านอาหารนะคะเนาะ มีสวนนะคะสระน้ำนะคะ อ่ะที่นี่เขาเรียกว่า บึง สวนกลางใจนะคะเนาะ อ่ะวันนี้น้องเหมียวมาที่เมืองพัทยานะคะเนาะ มาเล่นน้ำทะเลนะคะ วันนี้มาแวะทานข้าวเที่ยงนะคะ ที่ ร้านอาหารบึงกลางใจนะคะเนาะ อ่ะทางด้านซ้ายมือและขวามือของน้องเหมียวนะคะ จะเป็นซุ้มนั่งนะคะเนาะ ทานอาหารได้นะคะ ส่วนทางโซนนี้ก็จะมีมุมให้เลือกนะคะ นั่งรับประทานอาหารกัน ท่านใดชอบ มุมด้านริมน้ำนะคะ ก็จะมีโซนริมน้ำให้เนาะส่วนท่านใดชอบ สวนหย่อมนะคะ ก็จะมีด้านบนนะคะเนาะ เป็นสวนนะคะ มีดอกไม้เยอะมากนะคะเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะเนาะของ สวนบึงกลางใจนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนนั่งนะคะ แต่เขาบอกเลยนะคะว่าแดดร้อนมากนะคะ ท่านใดมาก็นะคะเนาะต้องเตรียมหมวกเตรียมอะไรมานิดนึงนะคะ มาเดินชมสวนนะคะเนาะ นี่น้องเหมียวก็มาเดินริมกลางสระนะคะ นี่จะเป็นเซลฟี่ได้นะคะ จะมีเรือสปีดโบ๊ทวาง โชว์นะคะเนาะ น้องเหมียวก็เดินสะพานนะคะ ไปกลางใจนะ ไปถ่ายรูปคู่กับ เรือสปีดโบ๊ทนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นสวนหย่อมนะคะ จะมีเครื่องบินโชว์นะคะเนาะ ก็ท่านใดที่ชอบเซลฟี่นะคะ มาที่นี่ได้เลยนะคะบรรยากาศดีมากค่ะ น้องเหมียวขอฝากคลิปนี้ไว้นะคะ เป็นร้านอาหารที่โดนใจน้องเหมียวมากเลยอ่ะวันนี้น้องเหมียวก็มานำเสนอ สวนอาหารบึงกลางใจที่เมืองพัทยานะคะเนาะท่านใดผ่านมาเมืองพัทยาก็ มารับประทานร้านนี้กันได้เลยนะคะ วันนี้น้องเหมียวลาคลิปนี้ไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ